Sancerre บ้านเกิดขององุ่น sauvignon blanc ที่เป็น benchmark ไปทั่วโลก จะเจ๋งขนาดไหน และจะมีอะไรให้เราค้นหา เดี๋ยวคลิปนี้รู้กันครับ สวัสดีครับ ผมโน้ตจาก Swirl Cellar and Wine Bar สนามเด็กเล่นของคนรักไวน์ Sancerre นะครับเป็นชื่อที่คนที่ชื่นชมในไวน์เนี่ยทุกคนต้องรู้จัก เพราะ Sancerre เนี่ยจริง ๆ แล้วก็คือเป็นเขตปลูกไวน์นะครับที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในแคว้น Loire Valley เลยทีเดียวนะครับซึ่ง Loire Valley เนี่ยก็เป็นแคว้นที่ Swirl นะครับเราพยายามที่จะเชียร์ทุกคนให้หันมาดื่มนะครับเพราะไวน์เนี่ยมันดีจริง ๆ แล้วก็ราคาเนี่ยยังจับต้องได้อยู่มาก เท่านั้นไม่พอนะครับไวน์ขาวจาก Sancerre เนี่ยยังเป็นไวน์ขาวที่เรียกว่าเป็นไอดอลนะครับแล้วก็เป็นไม้บรรทัดของไวน์ขาวที่ทำจาก sauvignon blanc จากทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับเรียกว่าเขตนี้ก็คือเป็นเขต original ของไวน์ขาว sauvignon blanc แล้วก็ทำให้ไวน์ขาวสไตล์นี้เป็นที่นิยมแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของคนทั่วโลกเลยทีเดียว แต่นะครับไวน์จาก Sancerre เนี่ยไม่ใช่มีแค่ไวน์ขาว และจริงๆไวน์ขาวเนี่ยก็คือมีหลากหลายคุณภาพ ตั้งแต่ระดับเริ่มต้นนะครับไปถึงระดับพรีเมียมที่เรียกว่า complex powerful แล้วก็มี aging potential เนี่ยเป็น สิบ สิบ ปีเลยทีเดียวนะครับ เพียงแต่ว่าปัญหาก็คือใน Sancerre เนี่ยมันได้ไม่ได้มี classification ที่แบ่งแยกกันชัดเจนเหมือนกับ Burgundy ที่แบ่งออกเป็น Bourgogne เป็น Village เป็น Premier Cru แล้วก็ Grand Cru อย่างชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงที่เราจะสามารถเลือกไวน์ Sancerre นะครับที่เราถูกใจแล้วก็ถูกปากได้เดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้เลยครับ ชื่อ Sancerre นะครับจริงๆแล้วมาจากชื่อหัวเมืองเก่าในฝรั่งเศสนะครับที่มีความสำคัญมากๆ Sancerre นะครับเป็น appellation ย่อยนะครับที่อยู่ในเขตที่เรียกว่า Central Loire นะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับที่ตั้งของ Sancerre น่ะมันมีระยะทางใกล้กับชาบลีนะครับหรือว่าแชมเปญนะครับมากกว่าเขตปลูกไวน์ที่สำคัญสำคัญในแคว้นลัวเขตอื่นๆอีกด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นนะครับ Sancerre เนี่ยจะมีภูมิอากาศนะครับแล้วก็ดินนะครับที่ใกล้เคียงกับแชมเปญและก็ชาบลีมากๆเลยทีเดียว ใน Sancerre นะครับจำง่ายมากเลย เพราะว่ามีองุ่นที่ปลูกกันอยู่เพียง สองพัน เท่านั้น ถ้าเป็นองุ่นขาวนะครับก็คือเป็นองุ่นพันธุ์sauvignon blanc นะครับอย่างที่คนทราบดีอยู่แล้ว แต่รู้กันไหมครับว่าจริงๆ แล้วใน Sancerre เนี่ยเขาปลูกองุ่นแดงอย่าง pinot noir มาก่อน แต่หลังจากที่ฟิล็อกซีรานะครับมาระบาดทั่วยุโรปนะครับคนก็เริ่มนิยมปลูก pinot noir น้อยลงเพราะมันเป็นองุ่นที่ขี้โรคแล้วก็ปลูกยาก คนก็เลยหันมาปลูกองุ่นขาวอย่าง sauvignon blanc แทนนะครับจนในปัจจุบันก็คือมีพื้นที่ในการปลูก sauvignon blanc นี่ก็คือเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็คือจะเป็นการปลูกองุ่น pinot noir ซึ่งใน Sancerre ก็คือจะมีการเอามาทำเป็น rosé นะครับเป็นส่วนน้อยนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะมาทำเป็นไวน์แดง pinot noir ที่ขอบอกได้เลยว่า รสชาติและคุณภาพดีมากๆ แล้วก็มี character ที่แตกต่างกับไวน์แดงเบอร์กันดี้ที่เป็นที่นิยมอยู่ในทุกวันนี้ Sancerre นะครับเป็นเขตปลูกไวน์ที่ค่อนข้างเล็กนะครับ โดยมีพื้นที่เพาะปลูกเนี่ยเพียง สามพัน เฮกแตร์เท่านั้นเองนะครับ และใน สามพัน เฮกแตร์เนี่ยก็คือมี wine grower อยู่ประมาณ สองร้อยแปดสิบ ราย เขตปลูกไวน์นี้นะครับเป็นเขตปลูกไวน์ที่ค่อนข้างหนาวเย็นนะครับ แล้วก็เป็นเขตปลูกไวน์ที่มีฝนตกน้อย และที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นเขตที่มีดินที่มีความพิเศษมากๆ ซึ่งเมื่อหลายร้อยล้านปีที่แล้วนะครับบริเวณนี้ก็คือเป็นมหาสมุทรเลยนะครับ แล้วในมหาสมุทรเนี่ยมันก็จะมีสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่มีเปลือกนะครับที่เต็มไปด้วยแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับ เมื่อสิ่งมีชีวิตพวกนี้ตายลงนะครับ มันก็จะทับถมกันไปเรื่อยๆ จนในที่สุดก็คือเกิดเป็น limestone ขึ้นมา เท่านั้นไม่พอนะครับ ในทะเลเนี่ยมันยังมีสิ่งมีชีวิตเล็กๆ อีกจำพวกหนึ่งนะครับที่มีซิลิก้าอยู่ในตัวเยอะมาก ซึ่งพอสิ่งมีชีวิตพวกนี้นะครับได้ตายลงมันก็จะลงไปทับถมกันเหมือนกันที่ก้นทะเล แล้วก็จะเกิดเป็นดินอีกหนึ่งประเภทที่เรียกว่า flint นะครับหรือในภาษาฝรั่งเศสก็คือ silex นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นใน Sancerre เนี่ยความพิเศษก็คือมันจะเป็นดินที่อุดมไปด้วย limestone นะครับแล้วก็จะมี flint นะครับหรือ silex เนี่ยแทรกอยู่เป็นบริเวณบริเวณไป ซึ่งนี่นะครับก็คือที่มาของดิน สาม ประเภทที่มีชื่อเสียงใน Sancerre นะครับซึ่งเป็นดินที่เรียกว่าเหมาะกันอย่างมากๆกับองุ่น sauvignon blanc และก็ pinot noir ดินประเภทแรกใน Sancerre นะครับก็มีชื่อฝรั่งเศสที่เรียกว่า caillotte กับ guyot นะครับซึ่งเป็น limestone จากยุค Oxfordian นะครับเป็น limestone ที่มีอายุมากที่สุดเก่าแก่ที่สุดใน Sancerre นะครับแล้วก็ดินก็คือจะถูกกัดกร่อนมาเยอะมากนะครับจะกลายเป็นหินก้อนเล็กๆนะครับแล้วก็จะมีโคลนผสมอยู่มาก ทำให้ไวน์ sauvignon blanc นะครับที่มาจากดินประเภทนี้ก็คือจะเป็นไวน์ที่มีกลิ่นหอมนะครับสดชื่นนะครับดื่มง่ายแล้วก็เป็นไวน์ที่ไม่ต้องเก็บนานมาก โดยหมู่บ้านที่มีชื่อเสียงมากๆกับดินประเภทนี้ก็คือหมู่บ้านที่มีชื่อว่าบุยนั่นเอง ดินประเภทที่สองนะครับก็คือเป็นดินสีขาวนะครับที่มีชื่อเรียกภาษาฝรั่งเศสว่า Terres Blanches ดินเนี้ยนะครับก็คือเป็นดินที่อุดมไปด้วยหินปูนนะครับหรือ limestone จากยุคคิมเมริเจียนนะครับซึ่ง หินปูนคิมเมริเจียนเนี่ยเป็นเป็นอะไรที่มีชื่อเสียงมากๆ เพราะเป็นดินที่มีอยู่ในแคว้นแชมเปญนะครับแล้วก็ชาบลีนะครับแล้วก็แคว้นลัวก็คือใน Sancerre ปูเย่ฟูเม่และก็เมนิทูซาลองเท่านั้นเอง ใน Terres Blanches นะครับยังแบ่งออกได้อีกเป็น สอง ประเภทนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือ Calcaire de Boue Sancerre นะครับซึ่งเป็นดินที่มีหินปูนนะครับที่อุดมไปด้วยฟอสซิลมากๆนะครับแล้วก็ดินก็คือเต็มไปด้วยหินเลยนะครับ กับแบบที่สองนะครับมีชื่อว่า Marne de Bouchard นะครับก็คือเป็นหินปูนนะครับที่มีส่วนผสมของโคลนเยอะกว่า ซึ่ง สอง ชื่อนี้นะครับถ้าใครที่อยากจะเจาะลึกเรื่อง Sancerre เนี่ยก็คือต้องท่องจำไว้เลยทีเดียว เพราะว่าโปรดิวเซอร์ระดับท็อปนะครับแล้วก็ไวน์ตัวท็อปเนี่ยก็คือจะมีmention เลยว่าไม่ Calcaire de Boue Sancerre นะครับก็จะเป็น Marne de Bouchard จริงๆ แล้วดินประเภทนี้หายากมากๆนะครับยากที่สุดก็คือ Calcaire de Boue Sancerre นะครับมีพื้นที่เพียงร้อยถึงสองร้อย เฮกแตร์เท่านั้นเองนะครับกับประเภทที่ สอง ก็คือ Marne de Bouchard นะครับก็คือจะมีพื้นที่เพียง หกร้อยถึงเจ็ดร้อย เฮกแตร์นะครับแล้วไวน์จากดิน สอง ประเภทนี้ก็คือเป็นไวน์ที่complex ที่สุดนะครับ powerful ที่สุด แล้วก็มี aging potential นะครับสูงที่สุดใน Sancerre เลยทีเดียว ดินประเภทที่สามนะครับก็คือดิน flint นะครับหรือภาษาฝรั่งเศสก็คือ silex นะครับซึ่งเป็นดินที่มีชื่อเสียงมากๆในเพื่อนบ้านอย่าง Pouilly-Fumé นะครับและใน Sancerre เนี่ยก็คือดินที่มี flint เยอะก็คือจะเป็นดินที่ติดกับ Pouilly-Fumé หรือทางฝั่งตะวันออกนะครับติดกับแม่น้ำลัวนั่นเอง ซึ่งไวน์ sauvignon blanc นะครับที่ปลูกอยู่บนดิน flint นะครับเนี่ยจะเป็นไวน์ที่มีcharacter unique สุดๆเลยนะครับก็คือจะมีกลิ่นหอมมากๆนะครับและไวน์ก็คือพริ้วมากๆและที่สำคัญก็คือจะมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือกลิ่นของดินปืนนั่นเอง คล้ายกับไวน์จากเขตดังอย่างชาบลี ซึ่งหมู่บ้านนะครับที่มีดิน flint มากที่สุดเลยนะครับแล้วก็เก่าแก่มากที่สุดก็คือเมือง Sancerre นั่นเองนะครับโดยจะมีมากนะครับทางตอนใต้นะครับและทางตะวันออกของ Sancerre นะครับยกตัวอย่างก็คืออันนี้นะครับก็คือเป็นเนินที่เรียกว่าลาดามัวเซียนะครับซึ่งเป็นเนินที่มี flint นะครับแล้วก็มีผู้ผลิตชื่อดังอย่างอัลฟอสเมอโลทำ pinot noir ที่เรียกว่ามีcharacter ที่unique มากๆเลย ซึ่งไวน์จากดินทั้ง สาม ประเภทนี้นะครับก็คือจะมีcharacter ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับจำง่ายๆนะครับก็คือถ้าเป็น flint นะครับก็คือจะเป็นบริเวณนะครับที่ติดกับ Pouilly-Fumé นะครับก็คือทางฝั่งตะวันออกตรงกลางนะครับของเขต Sancerre ก็คือจะเป็นไวน์ที่เรียกว่า Caillotte กับ Griotte นะครับหรือว่าเป็นไวน์ที่ดื่มง่ายหอมเมืองที่ดังๆ ก็คือเมืองบุยนะครับสำหรับ Terres Blanches ครับจะมีชื่อหมู่บ้านที่ต้องจำอยู่หนึ่งชื่อก็คือชาวิยองนะครับซึ่งอยู่เป็นหมู่บ้านที่อยู่ไปทางตะวันตกของเมือง Sancerre ทีหนึ่งนะครับและอีกชื่อที่ต้องจำเลยก็คือเป็นเนินที่เรียกว่าลามูเซียนะครับซึ่งเป็นเนินอยู่ทางตอนใต้ของ Sancerre อีกทีหนึ่งสำหรับรสชาตินะครับของไวน์ Sancerre เนี่ยถ้าเป็นไวน์ขาวนะครับก็คือจริงๆมันจะสามารถแบ่งได้เป็นสไตล์ตามลักษณะของดินทั้ง สาม ประเภทเลยทีเดียว ก็คืออย่างแรกนะครับก็คือเป็น Sancerre นะครับที่ หอมสดชื่น ดื่มง่ายนะครับ และไม่ได้ powerful มากมาย ก็คือเป็น Sancerre ที่มาจากดินประเภทแรกนะครับ Caillotte กับ Guyot สไตล์ที่ สอง ก็คือเป็นไวน์ที่เรียกว่า powerful complex นะครับ และเป็นไวน์ที่เรียกว่าต้องเก็บไว้ ห้า ปี สิบ ปีนะครับ ไวน์ถึงจะเริ่มเปิด แล้วก็โชว์ potential ที่แท้จริงนะครับ ก็คือเป็นไวน์ที่มาจากทางฝั่งตะวันตกเป็นหลักนะครับ หรือไวน์ที่มาจาก Terre Blanche นั่นเอง ส่วนสไตล์สุดท้ายนะครับ ก็คือเป็นไวน์ที่มาจากดินที่เป็น silex นะครับ หรือ flint นั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นไวน์ที่เรียกว่าพลิ้วมากๆนะครับ เป็นไวน์ที่มี aging potential สูงเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นไวน์ที่เรียกว่ามีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์แบบประมาณดินปืนนะครับ คล้ายๆกับไวน์อย่างชาบลี สำหรับใครนะครับที่ฟังมาจนถึงตอนนี้และอยากจะลองไวน์จาก Sancerre นะครับ ก็จะมีวินเทจที่ผมแนะนำนะครับ ก็คือจะมี สองพันห้า นะครับ สองพันเก้า สองพันสิบ นะครับ แล้วก็ ใหม่ขึ้นมาหน่อยก็คือจะมี สองพันสิบห้า สองพันสิบหก นะครับ และดีมากๆเลยก็คือจะเป็นปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ สองพันยี่สิบ นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ นอกจากไวน์ขาว sauvignon blanc ที่อร่อยมากๆแล้วนะครับ ไวน์ Sancerre เนี่ยยังมีไวน์แดงอีกด้วยนะครับ ที่ทำจากองุ่น pinot noir นะครับ ซึ่งสไตล์ไวน์ pinot noir ใน Sancerre เนี่ยเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับ แล้วก็ winemaker นะครับเขามักจะนิยมปลูกไวน์ pinot noir นะครับอยู่บนดินที่มี flint เป็นส่วนผสมอยู่มากนะครับทำให้มันเป็นไวน์ที่เรียกว่ามีพลิ้วไหวนะครับ แล้วก็มีพลังมี power แล้วก็มีเอกลักษณ์มีรสชาติที่มีเสน่ห์แตกต่างไปจากไวน์ pinot noir จากเบอร์กันดี้นะครับ เรียกว่าถ้าใครไม่ลองนะครับไม่รู้ สำหรับใครนะครับที่อยากจะเริ่มดื่มไวน์จาก Sancerre นะครับ จะมีไวน์ที่ผมแนะนำเลยให้ลอง อย่างแรกเลยนะครับก็คือไปลองหาไวน์ Sancerre ระดับ Entry นะครับที่เป็น blend นะครับจากดินทั้ง สาม ประเภท หรือเป็นไวน์ที่มาจาก Caillot หรือ Guyot นะครับซึ่งเป็น Sancerre ที่หอมดื่มง่ายแล้วก็สดชื่นมากๆเลย แต่ถ้าใครนะครับที่อยากจะดื่มไวน์ขาวสุดยอดของ Sancerre นะครับก็ต้องไปหาซื้อไวน์ที่เป็น single vineyard นะครับที่ดินก็คือเป็นแบบ Terre Blanche นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ Calcaire de Sancerre นะครับหรือว่าจะเป็น Marne de Bouchon ก็ตามนะครับอันนี้คือเรียกว่าสุดยอดมากๆ complex มากๆ แล้วก็จบยาวมากๆเลย เท่านั้นไม่พอนะครับอีกอย่างที่ผมแนะนำเลยก็คือเป็น Sancerre ขาวนะครับที่ปลูกอยู่บนดินที่เป็น silex นะครับก็คือดินที่เป็น flint นั่นเอง อันนี้คือเรียกว่า character เนี่ยไม่เหมือน Sancerre ทั่วไปแล้วก็มีเสน่ห์มากๆ สุดท้ายนะครับสำหรับแฟน Sancerre นะครับที่ห้ามพลาดเลยก็คือไวน์แดง pinot noir นะครับหรือที่เรียกกันว่า Sancerre Rouge หรือ Sancerre แดงนั่นเอง ขอบอกได้เลยว่าถ้าได้ลองเนี่ยติดใจแน่นอนและเรียกว่าคุณภาพเนี่ยไม่ได้แพ้เบอร์กันดี้เลย แล้วก็ราคาเนี่ยก็คือยังจับต้องได้นะครับ แต่อีกหน่อยเนี่ยไม่แน่เลย เพราะว่า Sancerre แดงเนี่ยหายากมากๆ แล้วก็เป็นที่กำลังเป็นที่ต้องการในตลาดมากๆเลย ก็จบกันไปแล้วนะครับกับคลิปเจาะลึกไวน์จากเขต Sancerre นะครับ ซึ่งเป็นเขตที่เรียกว่าเป็นบ้านเกิดนะครับ แล้วก็เป็น benchmark ของไวน์ขาวจาก sauvignon blanc เลยทีเดียว แต่ผมก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับที่เคยดื่ม sauvignon blanc นะครับไม่ว่าจะเป็นจากนิวซีแลนด์นะครับหรือว่าจากประเทศอื่นๆก็ดีนะครับให้มาดื่มไวน์ sauvignon blanc นะครับจากเขตที่เรียกว่าเป็นบ้านเกิดเลยนะครับแล้วก็เขตที่เรียกว่าเป็น benchmark ของไวน์ sauvignon blanc จากทั่วโลกเลยนะครับว่าจะมี depth นะครับแล้วก็ complexity นะครับแล้วก็จะมี aging potential สูงขนาดไหนนะครับว่า sauvignon blanc นะครับจาก Sancerre นะครับจะไปได้ไกลขนาดไหน ไว้พบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ